มาค่ะ มาค่ะ มาต่อ ต่อกันเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ มีเวลามานั่งทำ Travel Journal with me เนี่ยนะคะ ให้จบ เนื่องจากนั่นแหละ หยุดหลายวัน เราจะพยายามทำให้แบบได้มากที่สุดนะคะ อ๋อ แล้วก็จากที่เมื่อวานลองแบบว่า <laughs> ถ่ายไปพูดไปเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่ คือมันเหนื่อยอะ แล้วก็เสียสมาธิ เพราะว่ามันต้องพูดไปเขียนไปแล้วมันคนละเรื่องอะ นึกออกปะ เอาเป็นว่าก็พูดไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะช่วงที่เขียนเขียนก็อาจจะเงียบๆไปบ้างอะไรอย่างนี้นะ ถือว่าจบวันแรกแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา นะ ที่เรามาถึงมัตสึโมโตะ เช้าวันต่อมาจ้ะ เราจะไปไฮไลท์ของทริปนี้แล้ว นั่นก็คือไปคามิโคจินั่นเอง สองหน้านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งนะ อ่ะ ดูก่อน ดูเลย มันไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ ไม่ได้แต่งอะไรไว้ เดี๋ยวเราดึงสมุดนี้ออกจาก เอ่อ ตัวปกก่อนดีกว่า คุณปกนี่ไปอยู่ใน ในกล่องก่อนนะ กลับไปอยู่ในกล่องเหล็กก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบร่างใหม่นะฮะ เอาไปอยู่ในนี้ก่อน หน้าว่างหน้านี้ทำอะไรดี มีรูปอยู่สามรูป รูปสามรูปที่ปริ้นมา วันนี้เราจะไปคามิโคจิกันจ้า ขุนแม่ อันนี้ขุนเพื่อน เรามานั่งนึกขึ้นได้ว่า วันแรกมั่วที่มาแปะอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่โมโนเรลจ้า มันคือรถไฟสายที่ไปจากมัตสึโมโตะแล้วไปคามิโคจิ ขบวนนี้นะ ดิฉันมั่วเอง ดิฉันก็เลยต้องแก้แล้วก็มาใส่หน้านี้แทนนะจ๊ะ ขุนแม่มาอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะแปะ แปะไปก่อนเลย โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค มาเริ่มค่ะ เราจะใช้ตัวปั๊มก่อนเลย ตัวปั๊มที่ เอ๊ะ จะรู้อ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นตัวอักษรที่แบบ ไหวเหรอ เราจะทำได้ใช่ไหม ที่เขียนว่า go to Kamikochi นั่นแหละ ไปเลยนะ ตรงนี้ อ่ะ มาแล้วหนึ่ง ตัว T ใช่ไหมอ่ะ มองว่าเป็นตัว T แล้วกันนะ ตุ๋ง โอ้ เละแล้วล่ะ ดิฉันว่ามันเละแหละ ไม่ work แล้ว หยุดแค่นี้ ตัวปั๊มมันมันอ่านไม่ออก มันเป็นตัวเขียนที่แบบอะไรก็ไม่รู้ฉวัดเฉวียน ไม่เอาดีกว่า แล้วก็ยางมันติดอะ เก็บลูก เอ่อ กลับไปอยู่ในลิ้นชักเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ใช้ค่ะ ไม่ work แก้ไปเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ปุ้ง ในเมื่อมันไม่ work ก็จัดการค่ะ จัดการ จัดการแปะ แปะมันนะฮะ แปะมันไปฮะ โอเค ต่อไปอีกด้านหนึ่ง ต่อไปอีกด้านหนึ่งเลย มีรอยเปื้อน มันมีนูนนิดหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารูปมาแปะ ในเมื่อตัวปั๊มไม่ work ก็เขียนเอาค่ะ วันนี้ สามสิบ เอ่อ สามสิบ ตุลา ใช่ไหม เปิดด้วยรูปนี้เลย ทากาวจ้า แปะแปะแปะอยากใช้สีน้ำตาล วันนี้น่าจะเป็นธีมสีน้ำตาล เพราะว่าเริ่มมาก็ผิดเลย โอเค เขียนก่อนละกันนะ ก็จะไม่พูดอะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมต้องใช้สมาธินิดนึงมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขียนเพลินไปเดี๋ยวจะแปะรูปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขอแปะรูปที่มันต้องแปะก่อนนะ ตรงนี้ ตกแต่งแค่นี้พอไหม ให้มัน ให้มันตรงกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแปะเพิ่มดีกว่า แทนอันนี้ออกไปไม่เกี่ยว ก็เอาน้องหมีแปะตรงนี้ ดูให้มันตรงกันนะ นิดหนึ่งก็ก็ยังดี เพื่อความสวยงามในแบบของเรานะจ๊ะ ที่เหลือก็เขียนได้อย่างสบายใจจะบอกว่าพอได้เขียนเงียบๆอ่ะ มันก็มีสมาธิอยู่เด้อ บับเบิ้ลเราไม่มีกี่แบบเราก็เขียนอยู่แบบเดียวนะคะ นี่รถไฟ หมึกเขาเรียกว่า Highland Rail อ่ะ เออ โอ๊ย ทำไมหมึกไม่ค่อยออก Highland Rail คามิโคจิไลน์ด้วย เออ ดีนะ ญี่ปุ่นเขาแบบไปรถไฟต่อรถบัสที่แบบไม่ต้องมานั่งรอ คือเขาเป็นชุดๆๆๆเป็นรอบๆๆๆไปเลย ลงรถไฟแล้วต่อรถบัสแล้วก็ไปได้เลย มันสามารถบุ๊กเวลาทำเวลาได้พอดีพอดีนะคะ ก็คิดมาแล้ว ญี่ปุ่นสไตล์ เหลือซองใส่ตะเกียบอีกอันนึงที่แปะมาจากร้านอาหารที่เรากินที่ตอนเช้าที่ไทโชอิเกะนี่แหละ แปะอย่างนี้ได้ไหม ได้ ได้สิ เดี๋ยวเราเขียนก่อนนะว่า จากร้านอาหาร ตรง ป้ายรถ ดีมากจ้ะ อ่ะ อันนี้ละกัน ใช้อันนี้ละกัน จ้า ชวาบ โอเค ไม่เป็นไร อย่างนี้เลย ตึง นี่จ้ะ แล้วแล้ว เสร็จแล้ว นี่ อย่างนี้ อ่า ต่อกันที่หน้านี้จ้า นี่แหละคือไทโชอิเกะ วิว ไทโชอิเกะพร กินข้าวเสร็จก็ลงมาสูดอากาศฟืดๆ เยอะๆ เดี๋ยวเราจะแปะอย่างนี้ มันจะได้พลิกได้ โจะเดะ ถ้าแปะไปเลยเราก็ไม่ต้องเขียนเลยนะเนี่ย หน้าเนี่ย แปะไปเลยก็ไม่ต้องเขียน แปะรูปไปก่อนเลย แปะแบบให้เปิดได้อะ ให้เป็นบานพับ แปะไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวใต้รูปนั้นเราก็จะวาดแผนที่เอา ชวาบอย่างนี้ มาแล้ว มาแล้วแผนที่ แผนที่ที่แบบว่าถั่วมั่วถั่ว อันนี้นะคะเป็นลำธารที่อยู่ในอุทยานของคามิโคจินะ ก็คือเราอะเดินจากเอ่ออะไรนะเนี่ยเนี่ยไทโชอิเกะพรตรงเนี้ยเข้าไปในตัวที่เป็น information ศูนย์นักท่องเที่ยวอะที่เป็นสะพานกับปะที่เป็นไฮไลท์ของอุทยานนี้ ซึ่งมันอยู่ข้างใน บัสที่เรามาเนี่ยมันก็ไปถึงนะ เราจะเริ่มต้นจากสตาร์ทจากตรงนี้ สตาร์แวะ สตาร์ท ไทโชอิเกะพร โดยจะเดินแบบตุ่มการเดินตาม Google Map เลาะเหมือนกับเลาะริมลำธารไป ซึ่งเดินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะบอกเองแหละ ฤดูกาลที่สมควรจะไปเที่ยวก็คือ ทุกฤดู <laughs> เอาพูดจริง ทุกฤดูจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คือคามิโคจิใดๆ ฤดูใดๆ ฤดูไหนๆ ทุกคนก็แห่แหนกันไปจ้ะ ระยะทาง สามจุดห้า กิโล อืม อนุบาลสุดๆ ต้นสน ต้นสน <laughs> นี่เรียนวาดรูปมาแล้วสาบาน ก็จะวาดแบบนี้ อย่าว่ากันนะ ก็เป็นป่าที่จริงๆมีหมีด้วยนะ ต้องเดินก็ต้องแบบว่า ถ้ามีกระดิ่งกระพวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ห้อยไปด้วย เพื่อความปลอดภัย ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีถ้าไปในฤดูนั้นนะนะ สวยมากจ้า สวยมากจริงๆ น้ำในทะเล เออ น้ำในลำธารตรงนี้ก็แบบเป็นสีฟ้าสวยมากๆเลยอะ ถ้ามีโอกาสแนะนำ แนะนำมากๆ ธรรมชาติญี่ปุ่นคือดีงาม แต่ว่าอย่างว่าแหละตอนนี้นักท่องเที่ยวบานตะเกียง เราจะเขียนกำกับนิดหน่อย เราจะเขียนแค่นี้ ในกรอบนี้สั้นๆ ตุ้ง เฮ้ย เอา เอาสีน้ำมาลงดีกว่า เรียกว่าเสร็จแล้วไง วันนี้เขียนเร็ว มันก็พอมีรูปปุ๊บ มันก็ปกปิดความชั่วร้ายของตรงนี้ได้เลย ห้อย เดี๋ยวเราจะเอาสีน้ำมาระบายลำธารนะฮะ ไป หาสีน้ำก่อน เริ่ม เริ่มไปกันใหญ่ สีน้ำมาแล้วจ้า เราจะลงลงให้ว่า ว่าถ้าเกิดเป็นกระดาษคราฟแบบนี้ กับสีน้ำออกมาจะเป็นยังไง หมึกที่เขียนตะกี้มันกันน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราต้องพยายามระบายให้ไม่โดน ไม่โดนหมึกเมื่อกี้ก็แล้วกัน เพราะว่าน่าจะไม่กันน้ำ มันก็จะไม่ใช่สีฟ้าจริงๆหรอกนะ มันจะกลบเกลื่อนความยับเยินพอได้บ้างแหละ จูๆไป โดนละ โดนละ โดน โดน โดนหมึกละ ไม่กันจริงๆด้วยจ้า ก็ดีนะ มันเป็นสีน้ำเงิน โอเค ก็ได้สีฟ้าประมาณหนึ่งอยู่ ดูเหมือนวันนี้จะเสร็จเร็วไปหน่อย ก็มันเริ่ม เริ่มอยู่ตัวไหม เริ่ม เริ่มรู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องแล้วไม่เยอะไง เสร็จเร็ว ก็เลยว่าเดี๋ยวรูปนี้ข้างหลังมันว่าง เดี๋ยวจะเขียนอะไรสักหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็อาจจะพลิกด้านนี้หรือพลิกด้านนี้ เดี๋ยวดูกันอีกที ว่าแล้วก็เขียนเลยดีกว่า จบเท่านี้ก่อนดีกว่าค่ะ สองหน้า สองหน้าอย่างที่ ที่คิดไว้ว่าเอาแค่วันละสองหน้าพอนะคะ แล้วก็ไม่เกินสิบนาที ก็จบประมาณนี้นะคะ สองหน้านี้เราได้ไปเที่ยวคามิโคจิแล้ว ตัวแผนที่นี้อย่าไปดูมันมาก ปิดมันไปจ้า โอเคแล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บาย